สะพานมหาชัยมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆในเมืองสมุทรสาคร เพราะว่าเป็นสะพานที่ข้าม ระหว่างตำบลมหาชัย มายังตำบลกกกาก ตำบลบางยะแพรก แล้วก็ตำบลโคกขาม ปัญหาที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยก็คือการจราจร เนื่องจากว่ามีการขยายตัวของเมือง และก็มีถนนตัดผ่านบริเวณตีนสะพานทั้งสองฝั่ง นอกจากนั้น สะพานมหาชัยยังมีปัญหาเรื่องของการทรุดโทรม และก็สึกกร่อน เนื่องจากใช้ระยะเวลาในการที่ใช้งานมานานครับ ที่ผ่านมามีการวางแผนที่จะซ่อมแซมสะพาน แต่ว่าถึงแม้จะมีการซ่อมแซมไป อายุการใช้งานของสะพานก็ยังมีระยะเวลาอีกไม่นาน ฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาของสะพานมหาชัยจึงต้องเริ่มนับตั้งแต่วันนี้ มีการพูดถึงการสร้างสะพานใหม่ที่ข้ามคลองมหาชัยและ ยาวไปจนถึงถนนพระรามสอง เพื่อเป็นการสร้างทางเข้าออกเมืองอีกเส้นทางหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็เป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรไปด้วยในตัว ดังนั้นการแก้ไขปัญหาสะพานมหาชัยโดยวิธีการสร้างสะพานใหม่ จึงเป็นวิธีการที่รองรับการเติบโตของเมือง รวมทั้งอาจจำเป็นต้องมีการสร้างสะพานสำรองก่อนที่จะมีการก่อสร้างสะพานใหม่ ของสะพานมหาชัยนี้ด้วยซ้ำ แต่ก็มีปัญหาในเรื่องของการใช้งบประมาณตามมา เนื่องจากว่าการก่อสร้างสะพานใหม่ที่ระยะทางยาวขนาดนั้นเนี่ย อาจเกินศักยภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเกินศักยภาพของจังหวัดสมุทรสาคร ผมชวพลวัฒนพรมงคลครับ ผู้สมัครสสเขตหนึ่งอำเภอเมืองเบอร์ห้า ขออาสาที่จะเข้ามาเป็นผู้แทน ที่จะเข้าไปพูดแทนประสานงานผลักดันงบประมาณ ในการพัฒนาก่อสร้างสะพานมหาชัยเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรให้แก่พี่น้องชาวสมุทรสาครต่อไปครับ